GravityTech สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม Xiaomi Poco M3 นะครับ อาการก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เปิดก็ไม่ติดนะครับผม รุ่นนี้อาการที่พบส่วนใหญ่เกิดจาก IC ชาร์จมีปัญหานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวเมนบอร์ดนะครับผม วิธีซ่อมก็คือเราต้องทำการยก IC ชาร์จมา reball ขาใหม่นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยน IC ชาร์จตัวใหม่ครับผม ไปรับชมกันเลยครับ
มาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นแรกทำการเปิดฝาหลังก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถอดอุปกรณ์ต่อพ่วงเช่น กล้อง สายแพรเซ็นเซอร์ต่างๆ ออกให้เรียบร้อยนะครับผม ถอดแผงวงจรหรือบอร์ดออกมาครับ PMIC หรือ IC ชาร์จจะอยู่ใต้ซิงค์นะครับ เปิดออกเลยครับ นี่ไงครับ หน้าตาตัวเจ้าปัญหาครับ PMIC หรือ IC ชาร์จนั่นเองครับ จัดการยกมันออกมาเลยครับผมแล้วก็ทำการซับตะกั่วทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับในเคสนี้ผมจะเปลี่ยน PMIC หรือ IC ชาร์จตัวใหม่เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ข้อมูลอยู่ครบครับผม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 096-293-6382 ครับ